สวัสดีครับ ผมนพพรพาชิม ผมจะพาเพื่อนๆไปกินร้านอาหารตามสั่ง ร้านลับแถวห้วยขวาง ซึ่งผมไปเจอโดยบังเอิญครับ ร้านจะอยู่หลังร้านสี่จ่า มองเข้าไปจะเห็นป้ายเขียนว่าร้านอาหารตามสั่ง อยู่ข้างร้านอาหารญี่ปุ่นโขยก้ย แม้ ผมอยู่ห้วยขวางมาสิบหกปี ผมก็เพิ่งรู้ว่า มีร้านอาหารอร่อยๆอยู่ตรงนี้นี่เอง เมนูที่ผมจะสั่งคือกะเพราหมูกรอบ หมูกรอบต้องกินคู่กับไข่ดาวนะครับ วันนี้ผมจะสั่งไข่ดาว ไข่ยางมะตูม คุเลคุเลแป๊บหนึ่งเพื่อให้น้ำซอสและใบกะเพราเข้าน้ำเข้าเนื้อ กลิ่นเริ่มมาแล้วครับ ตอนนี้ผมจามไปแล้วสองรอบ พอหมูกรอบได้ที่แล้ว เราก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยครับ โหหมูกรอบแบบ สุดยอดมาก มาดูเรื่องของรสชาติกันบ้าง ผัดกะเพราแบบธรรมดาธรรมดา แต่ไม่ธรรมดาครับ หมูนุ่มและกรอบมากครับ ตักพริกน้ำปลาราดเข้าไป กินคู่กับไข่ดาว อร่อยสุดๆเลยครับ ขอบอก ฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดการหมูกรอบจานนี้ให้หมดก่อน